เวลาประมาณบ่าย 2นะครับ เดี๋ยวกำหนดการพระอาจารย์จะแจ้งให้ทราบในเพจอีกทีนึงนะฮะ โดยประมาณครับบ่าย 2เช้านี้นะฮะแดดไม่ร้อนนะฮะบรรยากาศถือว่าดีนะครับ ที่อำเภอภูเรือนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ ถือว่าไม่ร้อน ครับ ตอนนี้คนดูอยู่ที่103คนครับกำลังฝากแชร์ เฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับด้วยนะ ก็อาจ ต้องเพจ <laughs> นะครับ นี่ก็ได้ รับชมพระอาจารย์ไปสดๆตอนนี้เลยนะครับ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นสะพานบุญให้พระอาจารย์แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับคณะนะครับ ของพระอาจารย์ในการจาริกธุดงค์ในวันสุดท้ายนี้ก่อนที่จะเข้าเส้นชัยที่วัดป่าห้วยลาดนะครับ ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ พระอาจารย์ ถ่ายพระอาจารย์ วันนี้ไลฟ์สดอยู่ ก็
ไปทางโน้น ไปทางนั้น ยกสองความข้างหลัง
ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่ให้ทุกท่านได้รับชมบรรยากาศสดพระอาจารย์ก็ เป็นจุดที่พระอาจารย์เรา ได้บันทึกภาพนะครับ
ถอยหน่อยถอยหน่อยโอเคครับ
เดี๋ยวขอแป๊บขอ
ได้ครับได้
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพนิมิตหมายที่ดี ก่อนจะเข้าเส้นชัยนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นเรา คณะไม่ใช่เราคณะนะครับคณะที่ออกเดินร่วมกับพระอาจารย์ในเช้าวันนี้นะครับวันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งนะครับก่อนที่จะเข้าที่พักนะครับถือว่าเป็นหลักกิโล สุดท้ายด้วยนะครับ ที่พระอาจารย์จะได้ เข้า
เมื่อกี้ที่ถ่ายเห็นไหม
เห็นครับ
ถ้าถ่ายเสร็จ
ครับ หนึ่งสอง
นะครับถือว่าเป็นหลักกิโลค่อนข้างท้ายแล้วที่พระอาจารย์ได้บันทึกภาพกับคณะถือว่าเป็นหลักกิโลที่พระอาจารย์ได้บิณฑบาตในเช้าวันนี้นะครับเป็นเช้าสุดท้ายก่อนที่จะเข้าเส้นชัยแล้วก็ ถึงเป้าหมายที่พระอาจารย์ได้ตั้งไว้นะครับก็เป็นการบันทึกภาพนะครับ ก็เป็นกิโลสุดท้ายนะครับที่พระอาจารย์ได้บันทึกภาพเก็บไว้นะครับ มีอะไรสดของพระอาจารย์ กิโลสุดท้ายนะ ก็วันนี้มี หลายๆนะครับหลายๆสื่อนะครับก็ทั้งเพจแล้วก็ทั้งยูทูบเบอร์นะครับที่ได้มาร่วมบันทึกภาพประวัติศาสตร์หรือว่าภาพประวัติศาสตร์นะของพระอาจารย์ลินนะครับที่ได้ออกจาริกธุดงค์ถึงแม้จะเป็นช่วงระยะสั้นๆจากจังหวัดอุดรวัดป่าดอนบ้านเถือนสู่วัดป่าห้วยลาดจังอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับก็เป็นแต่ก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่พระอาจารย์ลินจะได้มากราบมุทิตาส่งหลวงปู่ติ๊กในการที่จะออกไปจำพรรษาที่ต่างประเทศนะครับวันนี้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการฝากตัวเป็นลูกศิษย์อย่างเป็นทางการของพระอาจารย์ลินกับหลวงปู่ติ๊กนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นภาพแห่งบุญที่ ผู้ติดตามแล้วก็ ในเฟซทุกท่านนะครับที่ได้เห็นภาพบรรยากาศสดๆในตอนนี้ฝากกดแชร์นะครับแล้วก็กดไลค์นะครับสำหรับ Facebook ของพระอาจารย์ไปด้วยนะครับเป็นบุญด้วยกันนะฮะ นี่นะฮะก็ เป็นบ้านห้วยลาดนี่คือจุดหมายปลายทางนะครับเป็นบ้าน ห้วยลาดตำบลสารตมอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับอันนี้คือหมู่บ้านของ เส้นทางจุดหมายปลายทางของท่านพระอาจารย์นะครับ อันนี้ทาง
ครับ กล้อง ที่บอลนะครับ 10,000 กว่าบาทครับอาจารย์
กิมบอลกันสั่นครับ
ที่กล้องของเราเนี่ยชื่อกล้องอะไรนะ
ตัวไหนครับพานาสนิกลูบิก ต้องไม้กิมบอลสำหรับการเดินทางมันก็จะกันสั่น นะครับอันนี้ก็183ท่านครับพระอาจารย์ที่รับชมอยู่ตอนนี้ครับบรรยากาศสดๆ Facebook ส่วนตัวของพระอาจารย์ก็ฝากกดแชร์ให้พระอาจารย์ด้วยในเช้าวันนี้นะครับ จำไม่ได้หัวโค้ง นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ บรรยากาศเส้นทางนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะครับเป็นบนภูเขาเนาะอำเภอภูเรือจังหวัดเลยก็ถือเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งที่ น่ามาพักผ่อนนะครับอากาศค่อนข้างเย็นสบายในเช้าวันนี้แล้วก็ พระอาทิตย์ก็ยังไม่ร้อนมากนะเช้าวันนี้ บรรยากาศดีๆบรรยากาศแห่งบุญนะครับถือว่าเป็นภาพแห่งบุญที่เราได้ รับชมไปด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับ ผมจะพยายามเก็บบรรยากาศมุมกว้างให้ได้เห็นบรรยากาศก็ นะฮะรับชมบรรยากาศสลับไปด้วยนะครับเพราะว่า อาจจะถือกล้องไม่ได้ถนัดนิดนึงนะครับก็ เมฆหมอกเช้าวันนี้ดูสวยงามทีเดียวนะฮะแต่บนเส้นทางไหลเขาก็ค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะครับแต่ก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณสมาคมกู้ภัยจังหวัดเลยที่มา อำนวยความสะดวก นะครับเส้นทางโค้งตรงนี้ก็เป็นจุด อีกจุดหนึ่งที่ ค่อนข้างอันตรายแต่ก็ได้รับ นะครับการดูแลจากพี่ๆเจ้าหน้าที่ของสมาคมกู้ภัยจังหวัดเลยนะครับที่มาอำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยให้คณะพระอาจารย์นะครับตลอดเส้นทางก่อนที่จะเข้าฉันเช้าในเช้าวันนี้นะฮะ ครับก็อนุโมทนากับ ทุกๆท่านนะครับที่ มีส่วนร่วมในการจาริกธุดงค์ของพระอาจารย์ในเช้าวันนี้ทั้งเจ้าหน้าที่สมาคมต่างๆหรือว่าหน่วยงานต่างๆนะครับแม้กระทั่งศรัทธาสาธุชนที่รับชมบรรยากาศไลฟ์สดอยู่ในตอนนี้นะครับ ด้านหน้านี้ครับเป็นไฮไฟรีสอร์ทเดี๋ยวเราจะได้เห็นบรรยากาศ ศรัทธาสาธุชนที่มารอ รับพระอาจารย์ ใส่บาตร นี่ครับอันนี้คือ จุดหมายปลายทางนะครับในเช้าวันนี้นะฮะ เดี๋ยวให้รับฟังเสียงพระอาจารย์ ไปด้วยก่อนที่จะเข้า นะครับ เราจะเข้านะครับ ก็มีบรรดาญาติโยมมารอใส่บาตรในเช้าวันนี้ค่อนข้างหนาตาพอสมควรเดี๋ยวจะได้รับชมบรรยากาศนี้ไปด้วยกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นไฮไฟรีสอร์ทที่พระอาจารย์จะเป็นจุดพักฉันเช้าในเช้าวันนี้นะครับแล้วก็เช้าวันนี้พิเศษเลยก็จะมี หลวงปู่สนองนะครับท่านเจ้าวาดวัดป่าดอนบ้านเทือนมาฉันเช้ากับพระอาจารย์ด้วยนะครับในเช้าวันนี้เพื่อเป็นการ ร่วมคณะนะครับ เดี๋ยวผมจะแพนกลับมาที่บรรยากาศของ บรรดาศรัทธาสาธุชนที่มารอใส่บาตรพระอาจารย์ในเช้าวันนี้นะฮะ ก็มาจาก หน้าหลายตาเลยนะครับอันนี้ก็
อาจารย์เนาะค่ะช้างเหยียบหน้าพญาเหยียบมือค่ะพี่น้องเนาะสิเป็นสิ่ง
ไลฟ์สด Facebook พระอาจารย์นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้รับชมบรรยากาศเช้าๆวันนี้นะครับบรรยากาศแห่งบุญภาพแห่งบุญที่เรา ได้มีโอกาสรับชมบรรยากาศก่อนที่พระอาจารย์จะเข้าเส้นชัยหมุดหมายวันนี้ไปด้วยกันเช้าวันนี้นะครับถือว่าเป็นการออกรับบิณฑบาตในเช้าวันสุดท้ายของการจาริกธุดงค์ของท่านพระอาจารย์ลินสุจิตโตในเช้าวันนี้นะครับนะเป็นการบิณฑบาตในเช้าวันสุดท้ายแล้วนะครับ นะครับ อนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านที่ได้รับชม นะครับ นะครับสำหรับตามที่พระอาจารย์ได้ตั้งเป้าประสงค์ไว้ก็คือ รองเท้าไม่ใส่ปัจจัยไม่รับนะครับสังเกตจากการที่ญาติโยมหลายท่านก็อยากจะถวายปัจจัยพระอาจารย์แต่พระอาจารย์จะไม่รับปัจจัยนะครับ ในเช้าวันนี้นะครับแล้วก็พระอาจารย์ก็ รับเป็นภัตตาหารนะครับ พระอาจารย์ คืนให้ทั้งหมดนะครับไม่ว่ามันจะแต่ปัจจัยเท่าไหร่อันนี้คือเป็นสิ่งที่พระอาจารย์ตั้งไว้แล้วก็ถือว่าเป็นปณิธานที่แน่วแน่แล้วก็ ท่าน อธิษฐานมาตลอดนะครับว่า นะครับ นะครับผมขออนุญาตให้รับชมบรรยากาศสดๆนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตาม ปณิธานที่ท่าน รองเท้าไม่ใส่ใจไม่รับเหมือนเดิมนะครับพระอาจารย์ไม่ว่าท่านจะถวายเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพ ที่เราได้เห็นกันนะค่อนข้างที่จะจนชินละนะครับสำหรับการ ขออนุญาตรับชมบรรยากาศสดนี้ไปด้วยกันเลยนะครับ ถึงแม้ว่า นะครับที่วัดป่าดอนบ้านเถื่อนจะมีการก่อสร้างและมีการใช้ปัจจัย ไปมากกว่า10 ล้านแต่พระอาจารย์ก็ยังมุ่งมั่นในปณิธานเดิมก็คือ รองเท้าไม่ใส่ปัจจัยไม่รับก็พระอาจารย์จะคืนให้ทุกบาททุกสตางค์สำหรับใครที่ ร่วมถวายปัจจัยในเช้าวันนี้นะครับแต่ถ้าใครที่อยากร่วมบุญก็สามารถเดินทางไปที่วัดป่าดอนบ้านเถื่อนได้เลยนะครับ ถ้าทวงจาริกธุดงค์พระอาจารย์จะไม่รับปัจจัย นะครับ ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่รับชมบรรยากาศสดๆนี้ไปด้วยกันนะครับแล้วเดี๋ยว ช่วงท้ายเนี่ยเดี๋ยวจะให้ได้ เข้าที่นี้หรือเปล่า เดี๋ยวอาจจะรับฟังเสียงพระอาจารย์จากไลฟ์สดเดี๋ยวผมจะสลับกล้องนะครับเนาะสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าได้เข้าเส้นชัยแล้วพระอาจารย์ครับ
คนดูเท่าไหร่แล้วโอ้200 300แล้วเนาะ
200 กว่า ครับ
สาธุเด้อบุญรักษาบุญรักษา โอ้ก้อนหินอันนี้คักก็ เจ็บเลยเนาะ สาธุสาธุบุญรักษาเด้อ รถสถานที่จอดรถ
งั้นก็เป็นนี้ ตอนไหนครับพ่อ รถผม รถผมอ่ะไม่ใช่ ข้างนอกเหรอ
หมอสูบไว้ข้างป่านะ
อุ้ย เดี๋ยวก็จะได้ ขออนุญาตปิดไลฟ์เพราะว่าพระอาจารย์ถึงที่พักแล้วเดี๋ยวจะขอปิดไลฟ์นะ
เอาพี่น้องเราที่มีรถมานะครับ ลำเลียงเข้ามาหน้ารีสอร์ทแล้วก็ด้านหลังมีลานจอดนะครับ ด้านหลังมีลานจอดนะครับ เอาพี่น้องเราที่เดินตามพระอาจารย์เข้าซ้ายขวามือเลยนะครับเพราะด้านหลังมันจะมีเฉพาะอาจารย์จะได้มานั่งนะครับ เข้าตรงนี้เลยครับเข้าตรงนี้เลย เข้าด้านขวามือเลยครับเข้าด้านขวามือเลย
286 ท่าน 286ท่าน
นะครับ
เลขนี้มันคือเลขอะไรเลขประทัด <laughs> แล้วไม่มีอะไรแล้วก็ทักทายกันไปนะครับ286ท่านที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ผมจะขออนุญาตปิดไลฟ์พักไลฟ์ไปตรงช่วงนี้แล้วกันพระ อ๋อไลฟ์ไปเลยใช่ไหมโอเคงั้นพระอาจารย์ให้ไลฟ์ไปก่อนนะครับเราจะชมบรรยากาศสดๆไปด้วยกันเลย เดี๋ยวผมจะหามุมเข้าเนาะ ตรงไหนเข้าได้เนาะตรงนี้พระอาจารย์นั่ง นะครับ ขออนุญาต เข้าไม่ได้ตรงนี้จะเป็น พระเนาะโอเค ผมไปเข้าทางนู้นแล้วกัน ชมบรรยากาศสดๆนี้ไปด้วยกันนะ เดี๋ยวเราจะพักไลฟ์อาจารย์บอกว่าเอ๊ะรอก่อน ให้บรรดาศรัทธาสาธุชนได้ ภาพแห่งบุญนี้ไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวผม กล้องอาจจะแบบเรียวๆเลยนะฮะต้องขออภัยเดี๋ยวผมหาทางเข้าก่อนนะฮะ แป๊บนึงนะครับสักครู่นะครับ แป๊บเดียวฮะผมเพราะตอนนั้นเข้าไม่ได้นะครับตรงที่พระอาจารย์เข้าจะเฉพาะพระสงฆ์นะครับเดี๋ยวผมจะต้องหาทางเข้าด้านหลัง นะครับ ทักทายไปยังทุกท่านเลยนะฮะสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านขออภัยนะครับที่ไม่ได้อ่านอะไร ไม่ได้อ่านข้อความนะครับขออภัยจริงๆ ปั๊บมาได้แล้ว นะครับชมบรรยากาศสดๆนี้นะครับจาก Facebook ของพระอาจารย์นะครับ
ติดแม่ด้วยนะ
ฮะ
ติดแม่ด้วย
ไม่ได้ไลฟ์สดพระอาจารย์
เดี๋ยวถ้วยอยู่ในรถ เดี๋ยวบอกนาย
เราจะเก็บบรรยากาศไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาไลฟ์อีกทีในช่วงที่พระอาจารย์ ฉันเช้าเนาะแล้วก็สวดมนต์นะครับเนาะอันนี้น่าจะเป็นบรรยากาศที่ได้เตรียมความพร้อมนะครับก่อนที่จะฉันเช้าในเช้าวันนี้ผม มาหานะครับขออนุญาต พักไลฟ์ปิดไลฟ์ไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้จัดเตรียมนะครับความพร้อม แล้วเดี๋ยวกลับมาไลฟ์สดกันอีกช่วงหนึ่งในช่วงที่หลวงปู่มาถึงเราก็ รับ ฉันเช้าในเช้าวันนี้นะครับอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทั้ง286ท่านที่อยู่ด้วยกันตรงนี้แล้วก็อนุโมทนาบุญกับทุกสายบุญนะครับที่ได้ร่วมบุญทั้งทาง Facebook และก็มาร่วมธุดงค์กับพระอาจารย์ในเช้าวันนี้อนุโมทนาสาธุนะครับ จัดเตรียมนะครับพร้อม แล้วเดี๋ยวกลับมาไลฟ์สดกันอีกช่วงหนึ่งในช่วงที่หลวงปู่มาถึงเราก็ รับ ฉันเช้าในเช้าวันนี้นะครับ